ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อจะพาพี่พาน้องเนาะ มาเบิ่งความสวยความงามนะครับพี่น้อง <laughs> จากอันความสวยความงามของแม่และของลูกเนาะครับ ก็มาเบิ่งกันครับ เพราะว่ามื้อนี้อันเป็นมื้อที่ไอ้ลูกสาวเนาะ เพิ่นมีกิจกรรมเนาะครับเนาะ
กีฬาสี
กีฬาสีเนาะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง
น้องอย่าเพิ่งหัน
ครับ มาเบิ่งกันครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนใส่เจลเนาะ ใส่เจลแล้วก็เอาไดร์มาเป่าให้มันแห้งมันแข็งนะครับ
คือ
เสียงมันดัง
ห้องก็ฮกจักหน่อยเด้อครับ <laughs> ห้องเด็กน้อย
เด็กก่อนก็ได้ ร้อน
จับอยู่
เรียบร้อย หลังจากที่เป่าเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สิเป็น
อย่าถ่ายคืออะไร แม่ก็มือสมัครเล่นเด้อทุกคน
<laughs>
จำเป็นเนาะ ช่างจำเป็น
ขั้นตอนใดบัดนี้
ใส่ผมปลอม
ใส่ผมปลอม
ให้มันยาวขึ้น
ผมปลอม
น้ำพริกอยู่สีอะไร
เขียว
สีเขียว
เขาใส่ยังไง
ใส่ทับลงไปแล้วก็มัด
ช่างก็บ่ได้ไปร้านเนาะครับพี่น้องเนาะ
จะได้ไม่ต้องเสียเงิน
เมียเพิ่นก็พอมีพื้นฐานอยู่ก็เลยแต่งเอาเลย
ลืมเห็น
พากันใส่ผมปลอมอยู่ครับพี่น้อง
เสื้อผมปลอม
ใส่ผมปลอมแล้ว แล้วก็เขียนตาบ่มัน
แต่งหน้าค่ะ
แต่งหน้าแล้ว แล้วก็เป็นอันเรียบร้อยใส่ชุดเนาะ
แม่นค่ะ
ให้เขาดูชุดก่อนก็ได้นะ ให้เขาดูชุดก่อน
อย่าถ่ายไกลไป
นี่ครับพี่น้อง
หันหน้ามาพี่นะ
ผมปลอมเนาะ เฮ็ดให้มันยาวขึ้น เฮ็ดให้มันสวยขึ้นเนาะ ให้มันสง่าขึ้น
จะทา หันหน้ามาจะให้แต่งไหมนี่ ก็มีแต่อยากแยงแท้ แล้วจะแยงมันทันได้แล้ว
<laughs> เพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นสิงามบ่ เพิ่นสิว่าแหละ เฮ็ดหยังแม่ตอนนี้
เขียนคิ้ว
เขียนคิ้วเนาะ คนก็งามอยู่แล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่งเข้าไปให้งามบาด
ว้าว ปานเป็นเนาะ
ตีงนะ อย่าตีงเลย
สวยแล้ว
ที่ได้อัน ดิน ได้ลูกสาวงามน้องเอ้ยงาม ใหญ่ก็ฮอตแม่
ตัวซัมเมเลย ปสี่
ไม่ยังไม่โตใช่ไหม อีกนิดเดียว
ไม่อะไรอันนี้ห้อยแบบนี้บอก
สลับ
งอยคืนสายเกิบ
มันรองเท้าอ่ะแม่ เอาแน่นๆนะ
นี่น้องสีเขียว
เป็นอะไรนะน้ำพริกเป็นอะไรนะ
เป็น conductor
มอยได้ยังดึงทีเดียว
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ หันหน้าไปใส่กล้องหน่อยสวยๆนะ
ไม่เอา
เร็วพ่อถ่าย
ไม่เอา
ลูกก็ได้
จากชั่วโมงแล้วนี่ แต่งตั้งแต่7 โมง
เดียว
ชั่วโมงกว่าเลย
ชั่วโมงเดียว ต้องหาเข็มกลัดมาติดตัวนี้ก่อนนะพ่อ
ในกล่องนี้
ว่าไม่ต้องติดหรอก ตรง ไหน จัดระเบียบก่อนนะแม่จัดระเบียบยังไม่เสร็จเลย
บนแดนเซอร์ แดนเซอร์
โอเค
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเป็นหางเครื่อง
หางเครื่องเลยกัน ไม่หอยถืออยู่เลย
มันดื้อเนาะ
เบิ้งก็ถือแล้วนี่
หางเครื่อง หางเครื่องตัวน้อย
ใส่เกือบแล้วก็ใส่ถุงมือนี่แล้ว
จัดระเบียบข้างหลัง
แล้วเลย
สุดขนนกข้างหลังน่ะสองระเบียบใหม่ตรงนี้
อะไร จัดให้แล้วนี่มันจะเป็นอะไรนี่เนี่ยงามเลยนี่เอานั่งลงนี่ใส่ถุงมือนี่ ใส่ไปไหนนี่
ใส่เครื่องประดับใส่อันนั้นเรียบร้อยเลย
เหลือลิปสติก
โอเคแล้ว โอเคแล้ว
โอ้ย มันได้แดงไม่ถูกใจแม่ ต้องแป้นแป้นกว่านี้ เบิ่ง เบิ่งอันทาลิปสติกอะ
ดัดแปลงเอา
ครับ
น้ำพุเล่นหมด
น้ำพุออกไปลิ้นจนหมด เอามัมมัมก่อน เออมัมอยู่นี่นี่ เออมันเป็นก้อนอยู่นะเออมัมดีๆ เบิ้ง เบิ้งหันหน้ามาหาแม่นี่
งามบ่พี่น้อง
เอาแย่งแบบนี้
ใส่เกิบเลย ก็ใส่ถุงมือให้เหมือนแดนเซอร์
ตัวสี่เป็นน้องเป็นสาวแล้ว
สาวลำวง
มองผิวคนนี้เนียน
ผิวได้เนี่ยแม่อยู่ คนหลายหลาย คือลิงนี่แหละ สงสัยจะเป็นลูกลิง
นี่ครับพี่น้อง
ถ่ายตรงนี้
แล้วเลย ปั่นเดินซื้อเพิ่นว่าบัดนี้
รองเท้ามันไม่ค่อยเข้ากับชุดเลย
ก็โอเคแล้ว
ก็โอเค
จะได้เดินสบาย เดินไกลเนาะ อยู่สีเขียว ปีนี้ป.4 อยู่สีเขียว
ปีที่ 5 มันหลุด
อยู่สีเขียวจักปีแล้ว3 ปีแล้ว
5 ปี
5 ปีแล้ว อยู่แค่สีชมพูปีเดียว
<laughs> ปีนี้ ฮะ2 ปี
2 ปี
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไร
วิดีโอ ยัง ครับ นี่ก็มากระทาเนาะ
เบิ่งให้เบิ่งลูกสาวกับแม่ เบิ่ง
สิได้ลูกสาวกับแม่
เบิ่ง
อันนี้มันหลุด
เออหลุด
สูงซ้ำกันเลยพี่น้อง
เบิ่งเงยหน้าขึ้น
เราใส่อันนี้อยู่หรือเปล่ามันเลยสูงขึ้น
ใหญ่ก็ฮอด ใหญ่ก็ฮอดแม่ งามก็ฮอดแม่เหรอวะ ฮะเบิ่งเงยหน้าให้พ่อถ่าย งามก็ฮอดแม่
แม่กับลูกจักไปสวยกว่ากัน
ถ่ายมันเห็น เดี๋ยวแม่ไปเอาขวดน้ำก่อน
เอาหมุน หมุน
ไม่ ไม่อะ
เป็นเหรอ อันนี้เราที่ซ้อมนะ นี่ครับพี่น้องที่เป็นซ้อมโรงเรียนกับหมุนแบบนี้เนาะ
ไม่ได้หมุน จริงๆไม่ได้หมุนเพราะว่าสีเขามันไม่ได้ ไอห่างกันขนาดนั้น เลยไม่มีท่าหมุนของเราแต่ของเขามี ของเราส่วนใหญ่จะมีแต่ไม้ยาว รองเท้าพี่เขาอลังการกว่ารองเท้าหนูอีก
ไปครับพี่น้อง บัดนี้มันสายแล้ว เดี๋ยวพาเพิ่นไปร่วมกิจกรรมเนาะ ก็พาพี่พาน้องไปนำเนาะครับเนาะ มันสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็อยู่เฮือนทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า ครับ สวัสดีครับ